สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวจดหมายรักจากคนที่คุณคิดถึงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ด เจ็ด ไหมทุกคน น่าจะ อี พี ที่ เจ็ด นะ เพราะว่าจะช้ากว่าเรื่องของเรา หนึ่ง อี พี นะคะ ก็ เป็นพลังงานรวมแรนดอมนะคะ ฟังเพลินๆนะ จะเป็นข้อความรักหรือว่าสิ่งที่คนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาอยากจะบอกหรืออยากจะพูดคุยกับคุณน่ะนะคะ อ่า ก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าสถานการณ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย คุณมีรูปแบบความสัมพันธ์ยังไงบ้างคะกับเขาคนนั้นที่ที่คุณมาถามหาจดหมายรักจากเขาอะนะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะทุกคน มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ถ้ามีโฆษณาก็ฝากรับชมโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ มาดูรูปแบบความสัมพันธ์กันก่อนค่ะ Travel กรณีที่หนึ่งนะคะ คิดว่าบางคู่บางคนเนี่ยจะเป็นคู่ที่อยู่ห่างไกลกัน เป็นคนทางไกลอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างแดน หรือถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันเนี่ย อาจจะ เหมือน อาจจะเหมือนอยู่แบบไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆอะค่ะ เออ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แล้วก็ กรณีที่สองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือน พูดว่ายังไงดี เหมือนคุณมาเจอกัน มาพูดคุยกัน มารู้จักกันเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่า เออ เหมือนคนคนนี้เป็นแสงสว่างของชีวิตคุณ เป็น เป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วทำให้ ชีวิตคุณน่ะ มันดีขึ้นน่ะค่ะ สมมุติ หรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบเขาเข้ามาตอนที่คุณเหมือนกำลังท้อแท้ในชีวิต หรือว่าเข้ามาในตอนที่คุณกำลังอกหักอยู่ก็ได้ แล้วเหมือนเขาเป็นคนที่เข้ามาอยู่ด้วยมาพูดคุยด้วย แล้วมันทำให้คุณอะแบบหายหรือว่าดีขึ้นจากอาการอกหัก หรืออาการแย่ๆอะไรบางอย่างที่คุณเคยเป็นอยู่ก่อนหน้านี้อะค่ะ แล้วก็ เอ่อ บางความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีคนอื่นๆรอบข้างรอบตัวคนรู้จักเนี่ย ซุบซิบนินทาด้วยก็ได้นะคะ เป็นภาวะที่ เหมือนแบบ พูดว่ายังไงดี ถ้าไม่ใช่กรณีที่ว่ามีคนอื่นเหมือนแบบพูดถึงความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ ก็จะเป็นกรณีที่เหมือน คุณอาจจะเคย รู้สึกว่าตัวเองอะโดนหลอก โดนหลอกลวง โดนโกหกอะไรบางอย่างจากเขาคนนั้นก็ได้นะคะ เออ เป็นสภาวะ ก็คือมันแบ่งได้หลายกรณีนะคะ ถ้าตรงแบบหนึ่งกรณีก็สามารถดูได้ มันเป็นทั้งคนเก่า คนใหม่ คนปัจจุบันด้วยก็ได้เช่นกันนะคะทุกคน แล้วก็ letting go นะคะ บางความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่หลุดลอยกันไปแล้ว ปล่อยไปแล้วนะคะ ไม่ได้มีการพูดคุยหรือคบหาอะไรกันแล้วในตอนนี้นะคะ แล้วก็รูปแบบความสัมพันธ์สุดท้ายก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่บางท่านบางคนอาจจะได้เจอได้มีจากการไปไหว้พระหรือว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ <laughs> จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> เป็นรูปแบบความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สัปดาห์นี้จดหมายรักของเขาคนนั้นอ่ะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณบ้างนะคะ โดยเราจะใช้เป็น Tea Leaf Fortune Card นะคะ ที่มีทั้งหมด สองร้อย ใบนะคะ แต่ว่าเราจะแบ่งอย่างละครึ่งหนึ่งมาสับดู ห้า ใบแล้วกันเนาะว่าเขาฝากบอกอะไรคุณบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ คือไพ่มันกลมอะเนาะ ทุกคนมันก็จะสับยากนิดนึงนะคะ เป็นคลิปที่แบบว่าฟังเพลินๆไปแล้วกันนะคะ คือจะถามว่าที่บ้านที่บ้านใครอะที่อยู่ณตอนนี้คืออากาศร้อนไหมคะ คืออยู่ที่บ้านปิ่นนี่ร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน เอออ่ะมาดูกันค่ะว่าห้าใบที่เขาฝากบอกคุณในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างจากกองแรกนะ Parrot ค่ะ เฮ้ยมันจริงอ่ะ คือ someone will gossip about you secret มันค่อนข้างที่จะชัดมากเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ยมี มีคนรอบข้าง มีคนอื่นที่ซุบซิบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขานะคะ สิ่งที่เขาจะบอกคุณนะ เออ คือเขา เขารู้ว่าคนรอบข้างอ่ะ อาจจะต้องพูดถึงซุบซิบแบบกิ๊บกิ๊บกิ๊บอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์พวกคุณแน่เลย แล้วก็ เอ่อ get back to the basic นะคะ คือเขาอยากจะให้คุณอะ ถ้าสมมติก่อนหน้านี้คุณแบบ คุณแคร์กับคำพูดของคนรอบข้างมากจนเกินไปอะ เขาก็อยากจะให้คุณอะ เหมือนอย่าไปแคร์คำพูดพวกนั้นนะคะ คือให้คุณอะ พยายามดึงตัวเองกลับมาในจุดที่ตัวคุณก็คือตัวคุณน่ะ คืออยู่ในจุดที่คุณไม่จะต้อง คุณไม่ต้องไปสนใจคำพูดคำนินทาของใครทั้งนั้นนะคะ เออ ให้คุณแบบดึงตัวเองกลับมาในจุดที่ ที่เป็นตัวคุณเองให้ได้ แล้วก็ ยักษ์นะคะ ก็คือ light heart carefree time นะคะ มันแปลว่า ก็คือเหมือน โอ๊ย คุณอะเป็นแสงสว่างของหัวใจเขาเลยนะ เออ คือมันอาจจะสลับกันก็ได้ว่า คุณอะอาจจะเคยเข้าไปในชีวิตเขาในช่วงที่เขากำลังรู้สึกแย่ หรือเขากำลังอกหักก็ได้ เหมือนที่เราพูดไปในไพ่ ไพ่สำรับแรกที่ดูความสัมพันธ์อะนะคะ เออ เขาฝากมาบอกว่า คุณคือแสงสว่างของหัวใจของเขานะ แล้วก็เป็นเหมือนคนที่เหมือน พูดว่ายังไงดีอะ เขาอยากจะให้คุณอะเหมือนหาเวลาว่างให้ตัวคุณบ้างนะ เออ ถ้าเกิดว่าคุณแบบทำงานหนักมากจนเกินไปจนแทบไม่มีเวลา ก็อยากจะให้คุณเหมือนหาเวลาให้ตัวคุณเองบ้างนะคะ แล้วก็หาเวลาแบบไปเจอเขาไปพูดคุยกับเขาด้วยนะคะ แล้วก็ Rooster นะคะ ใบนี้ออกมาบอกว่า An arrogant boastful person you should not cross นะคะ เหมือนแบบว่า ถ้ามันแปลว่ายังไงดีอะ ถ้าสมมุติว่า คุณทำอะไรบางอย่างแล้วคุณไปเจอกับคนที่เหมือนเขาคอยขัดขวางคุณนะคะ เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจคนพวกนั้นหรอก ก็คือแบบให้ข้ามข้ามผ่านมันไปอะ เออ คนพวกนั้นอะ คือแบบถ้าใครมาขัดขวางคุณอะ คุณไม่ต้องไปทางตรงที่เขาจะขวางคุณ คุณก็แบบเลี่ยงไปทางอ้อมอะไรอย่างนี้แทนนะคะ เออ ทำไมเขาพูดอย่างนี้อะ วันนี้พลังงานแปลกมากเลยนะคะ แล้วก็ ring นะคะ ใบนี้ออกมาบอกว่า A marriage will take place either romantic or business นะคะ หมายความว่าเขาอะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอคุณแต่งงานในเร็วๆนี้นะ แล้วก็เหมือนอะไรนะ เหมือนแบบอยากจะใช้เวลาความแบบโรแมนติกกับคุณให้คุ้มค่าค่ะ เออ เป็นพลังงานในช่วงนี้นะคะ ที่เขาฝากมาบอกกับคุณนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสำรับที่สองกันค่ะทุกคนที่เราจะสุ่มออกมาห้าใบเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง กลิ้งกลิ้งกองนะคะ เขาฝากบอกอะไรคุณห้าใบคะ มันเป็นจดหมายรักแบบสั้นๆนะคะทุกคน มันประมาณแบบครึ่งหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ยาวมาก คือบางอาทิตย์ก็เป็นพลังงานแบบว่ามาแนวแบบสอนให้คุณรักตัวเอง หรือว่าจะมาแบบคิดถึงคุณความสัมพันธ์โรแมนติกก็ได้นะคะ มันแล้วแต่ว่าอาทิตย์ไหนปิ่นจะเลือกใช้ไพ่สำรับไหนเพื่อที่มาบอกพวกคุณนั่นเอง <laughs> เออ แต่ว่าถึงจะใช้ไพ่สำรับอื่นอะพลังงานมันก็จะออกมาใกล้เคียงนะ ถ้าเขาอยากจะบอกอะไรคุณจริงๆอะ เออ เอามาดูกันค่ะ ห้าใบ สุ่มกัน Grapes นะคะ คำนี้เขาออกมาบอกว่า ถ้าเกิด เออ มันค่อนข้างชัดอะว่าคุณบางคนอะอาจจะเป็นคนที่แบบชอบทำงานหนักๆอะค่ะ แบบทุ่มเทให้งานจนแบบแทบไม่มีเวลาไปแฮงเอาท์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า ตอนเนี้ยมันได้เวลาที่คุณจะออกไปสนุกกับชีวิตตัวเองได้แล้วนะ แบบถ้ามัวแต่อยู่หน้าจอคอมทำงานทั้งวันอะ พักก่อนแบบออกมาก่อนไปสนุกไปหาอะไรทำให้ตัวเองผ่อนคลายแบบสดชื่นก่อนเนาะ แล้วก็ tear drops นะคะ คำนี้ออกมาบอก อ๋อ tear drop <laughs> น้ำตาไหลนะคะ คำนี้ เขาบอกว่า great personal sorrow นะคะ มันเป็นเหมือน มันเป็นแบบ ถ้าเกิดว่าบางคนที่คุณเป็นความสัมพันธ์แบบที่เขาเคยโกหกหลอกลวงคุณ หรือว่าแบบตอนนี้พวกคุณห่างกันไปแล้วอ่ะ เขาอยากจะบอกคุณว่า เออ เป็น เขาขอโทษคุณด้วยใจแบบว่า ลึกสุดซึ้งเลยอะค่ะ เออ เขาอยากขอโทษคุณจากใจจริงๆ แบบที่เคยทำให้คุณเสียใจ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ คือเขาขอโทษจากใจเลยจริงๆ เขารู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็พลิกนะคะ ใบนี้ออกมาบอกว่า beware of greed นะคะ เหมือนแบบว่า <laughs> พูดยังไงดีอะ ก็ประมาณว่า เหมือน ถ้ามีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันน่ะ เออ ถ้าโอกาสมันไม่มากนักอะ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆอะ ก็คืออยากจะให้รีบเก็บเกี่ยวเวลาช่วงนั้นที่ได้ใช้เวลาร่วมกันน่ะ ให้ได้มากที่สุดอะค่ะ คืออย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปเฉยๆแบบ แบบมีอาทิตย์นึงมีโอกาสเจอกันสักแบบหนึ่งวันเนี่ย ก็แบบอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์กันอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบเก็บเกี่ยวช่วงเวลาแบบใช้ชีวิตด้วยกันด้วยอะไรอย่างงี้ เขาบอกมา โห แล้วก็ใบนี้นะคะ ใบนี้ก็คือ คัพ นั่นเองค่ะ เขาบอกว่า you should accept with criticism มันแปลว่าก็คือถ้าตอนนี้คุณเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ ที่เขาพูดว่ายังไงดีนะ ที่มันเป็นวิกฤตในชีวิตคุณช่วงนี้อ่ะ คือคุณควรที่จะทำใจยอมรับมันนะคะ ว่ามันคือช่วงวิกฤตของชีวิต คือมันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะเจอกับเรื่องราวแย่ๆ แล้วคุณไปโทษคนอื่น เพียงแต่ว่าคุณจะต้อง ยอมรับอะว่าช่วงเนี้ยมันแย่จริงๆ สมมุติว่าแบบ เอ่อ คุณโดนลดเงินเดือนเพราะว่าโควิดใช่ไหมคะ แล้วบริษัทขาดทุน เขาก็จะต้องเซฟ ให้ได้มากที่สุด เพราะว่า มันก็ยังดีกว่าการที่เขาปลดคุณออกหรือว่าไล่คุณออกเนาะ ก็คือเขาอยากจะบอกว่าถ้า ถ้าสมมุติเจอสถานการณ์อะไรคล้ายๆแบบเนี้ยก็แบบ อย่า อย่า อย่ามัวแต่โทษคนอื่นเลย คือยอมรับว่า เออ มันเป็นเหมือน มันเป็นวิกฤตเฉยๆที่แค่ผ่านเข้ามาในชีวิตอะค่ะ แล้วก็เรามีหน้าที่ที่จะต้อง พยายามที่จะผ่านมันไปให้ได้แค่นั้นเอง นั่นคือสิ่งที่เขาบอกคุณนะ Finger นะคะ ใบนี้ออกมาบอกว่า เออ มีเขาอยากจะเตือนให้คุณน่ะ ระวังว่า อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณใน ตอนนี้หรือว่าในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะคะ คือเขาอยากจะให้คุณเหมือน เหมือนเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ทุกปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันนี้แล้วก็ทั้งในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะคะ เป็นภาวะที่ นั่นแหละอยากจะให้คุณเตรียมตัวรับมือให้ดี เออ อ่า นี่ก็จะเป็นข้อความจาก Tea Leaf Fortune Card นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้เป็น เอ่อ Angel Power Oracle เนาะ มาดูเพิ่มกันสัก สามสี่ ใบ ว่าเขาฝากบอกอะไรเพิ่มอีกคะ ชาวจดหมายรักจากคนที่คุณคิดถึง ช่วงนี้ไพ่ก็จะมีความแบบซ้ำซากจำเจหน่อยนะคะ เพราะว่าไพ่ใหม่ยังมาไม่ถึงบ้านนะทุกคน ก็จะพยายามแบบสับเปลี่ยนไพ่มา adapt ใช้ด้วยกันให้แบบ แตกต่างกันหลากหลายมากขึ้นนะคะ Distraction นะคะ ใบนี้เขาออกมาบอกคุณว่า เออ เขาอยากจะให้คุณน่ะพยายามที่จะ control ควบคุมตัวเองให้ได้ แล้วก็เหมือน ลงมือทำในสิ่งที่ มันจะช่วยให้คุณ มีสมาธิอะค่ะ มันพูดยังไงดี <laughs> มันจะแปลยังไงดีคำนี้ แบบว่าก็คือ สมมุติว่า ถ้าคุณสมมุติสมมุติเป็นกรณีนะ มันจะเป็นความหมายประมาณว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะหารายได้เสริม เออ โดยการ ขายของออนไลน์ ขายเสื้อผ้าออนไลน์ก็ได้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะทุกคน ก็คือเขาอะอยากจะให้คุณอะ ก็คือเหมือนควบคุมตัวเองอะ แล้วก็ อยากจะให้คุณเหมือนคิดคิดดีๆ เกี่ยวกับวิธีการที่คุณจะไปขายของออนไลน์ที่ว่ามา แล้วก็ให้คุณอะไปลงมือทำซะ เพื่อที่มันอะจะช่วยทำให้คุณอะมีแบบสมาธิแล้วก็มีใจจดจ่อเกี่ยวกับเรื่องที่คุณอยากจะทำจริงๆอะค่ะ เออ แล้วคุณก็จะทำมันสำเร็จนะ เหมือนแบบถ้าคุณมัวแต่คิดอยู่ เฮ้ย ฉันจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่ลงมือทำทำสักที แล้วคุณก็จะล่องลอยอยู่ในอวกาศว่าแบบฉันทำไม่ได้นะคะ เออ นั่นคือสิ่งที่เขาฝากบอก แล้วก็ beautiful soul นะคะ คุณช่างมีจิตวิญญาณและจิตใจที่งดงามจริงๆนะคะ เขาบอกว่า คุณอะเป็นคนที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจของเขาอะ เออ แล้วคุณก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆอีกเยอะมากเลยนะคะ เขารู้สึกได้อย่างนี้ Achievement นะคะ ก็คือเขาบอกคุณว่า สิ่งที่คุณคาดหวังคาดคิดไว้ในอนาคตว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะได้มันมานะ เขาบอกว่าการที่คุณตั้งใจทำมัน แล้วก็โฟกัสกับมันมากๆเนี่ย มันจะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำให้คุณอะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดคิดแล้วก็คาดหวังไว้ได้นะคะ แล้วก็ใบนี้ก็คือ Angel of Wealth นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเหมือนแบบคุณดูเป็นคนที่หาเงินเก่งอะ เออ เหมือนคุณเป็นคนหาเงินง่ายจังเลย อารมณ์แบบเงินทองไหลมาเทมานะ <laughs> เออ อันนี้ไม่เหมือนเขาบอกคุณอะ เหมือนเขาชมคุณอะ ว่าแบบคุณเป็นหา คุณเป็นคนหาเงินเก่งอะ เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็แบบก็ได้เงินง่ายจังเลยอะไรประมาณนี้อะค่ะ เขาบอกคุณ แล้วก็ believe in yourself นะคะ เขาขอให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง แล้วก็ถ้าคุณอยากจะทำอะไรเนี่ย ให้คุณทำตามความฝันของคุณไปเลยนะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ก็คือสมมุติคุณอาจจะมีความใฝ่ฝันว่าคุณอยากจะเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเองก็อาจจะร้องเพลงเพราะอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานในสายนั้นน่ะ ก็คือเขาก็บอกว่าให้คุณน่ะเดินตามทำความฝันของคุณได้นะ อืม อยากทำอะไรคุณก็ ก็ทำเลย เขาไม่ได้ห้ามว่าแบบ เออ คุณจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็สนับสนุนให้คุณทำตามความฝันของคุณนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับจดหมายรักจากคนที่คุณคิดถึงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆ ร้อนจริงๆนะคะ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงกลางวันถ้าร้อนก็ลองหา เอ่อ น้ำเย็นๆใส่น้ำแข็งแล้วก็ดื่มให้ชื่นใจแล้วกันกันนะคะ ก็ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงทุกคนนะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักไลน์มาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ ปิ่นแจ้งก่อนว่าปิ่นหยุดถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ เพราะว่าจะอ่านหนังสือสอบยาวๆนะคะ แล้วก็จะเริ่มดูอีกทีก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ ก็คือสามารถทักไลน์มาสอบถามเวลา แล้วก็จองคิวล่วงหน้าไว้ก่อนก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ลองทักมาสอบถามดูได้ค่ะ ก็วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ ปิ่นรับรู้ถึงทุกคอมเมนต์นะคะ ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ